เอามัว โอ้ยมัวแล้วครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับมาพบมาปล่อยกันกับเบ้าก่อยผมคนการรถนะครับ วันนี้ก็มาวันแล้วครับโนนสวรรค์ขอนแก่นครับ โอ้ยก็ว่าไกลเติบอยู่แหละพี่น้อง เงิน 3,000 ดีให้มานี่ บ่พอเลย <laughs> ค่าน้ำมันก็ 2,000 แล้ว นะครับโอ้ยกล้องก็มัวเนาะ เดี๋ยวได้กับป้องปรับกล้องกันพี่น้อง นี่แหละครับ โอ้เพิ่นก็ต้อนรับดีครับผมอบอุ่นดีครับเพิ่นก็อยู่น้ำเพิ่นเอามาส่งถึงเพิ่นเรียบร้อยนี่ สภาพรถนะครับ เป็นไหนไหนไอ้คือบ่เอาเว้าจำตรงๆเลยเหรอ เป็นไหนไหนรถ <laughs> อันนี้ก็คือเอกสารเหลี่ยมนั่นนี่ครับ ผมงานเก็บงานหลายครับผมมันไม่ได้หยังหรอกเว้าเรื่องนั่น แต่ว่าอยากได้ให้ลูกค้าพอใจอันนี้เหลี่ยมนะครับเหลี่ยม นี่ครับเป็นของคนนี้นะครับ นี่ซื้อเขาเนี่ยสำรวยภู วารคำนี่ สำรวยภูวารคำ หาด 2 2572อยู่เด้อ อันนี้ก็เหลี่ยม นะครับ อันนี้มีใบเดี๋ยวขออนุญาตถือไว้นะ มีสำเนาบัตรประชาชน ใบพวกนี้ใบจดทะเบียนซื้อหรอก นี่ใบมอบอำนาจก็มีนะครับเซ็นมาเรียบร้อยนะครับ ใบมอบอำนาจเอามาสองใบนะครับใบมอบอำนาจ เซ็นมาเรียบร้อย อันนี้คือใบรับโอนนะครับใบรับโอนเวลาเอาไปส่งนี่นี่คือผู้รับโอนมองนี่เป็นผู้โอนนะครับคือเจ้าของรถนะครับก็เซ็นมาเรียบร้อยเลยเด้อ นี่ก็ใบบัตรประชาชนมาสองใบก็ถือว่าครบนะครับเอกสารนะครับผมมีทำนี่ เอาไปขนส่ง ก่อนที่เขาสิไปเฮ็ดหยังเขาไปถาม เจ้าหน้าที่ก่อนเพื่อความถูกต้องว่าให้มันผิดพลาด หรือว่าที่ไปให้ตลอไปจ้างตลอนี่ง่ายกว่าครับ จ้างตลอให้เขาโอนให้ครับผมจะง่ายเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไปเฮ็ดผิดแล้วเขาต้องไปตามเอาเองครับเอกสาร ว่าแต่ คือว่าแบบตามที่อยู่นั่นเลยเนี่ย เอาต้องไปเอาไหมนั่นนะ ว่าเขาก็ต้องรักษาตรงนี้มันได้เอกสารเนี่ยมันสำคัญกับพี่น้อง นะเข้าใจตรงกันนะครับพี่น้อง เบื้องบ้านนี่ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับเฮียแตกเฮียแตนบ้านเบิ่งก็อยู่ในเลยครับพี่น้องโอ้ยกับบ้านเฮาเนาะเคยว่านั่นละ <laughs> นี่ ต้องเรียบร้อย ในกวางมันเป็นดอกเกลือแม่นไปไถมันให้เพิ่น <laughs> เอาขอบคุณนะครับที่ติดตามเราได้ดีเสมอมารอติดตามขั้นต่อไปครับ ขั้นต่อไปก็คือที่ไม่ได้เก็บโดนดอก ไปเบิ้งว่าจะไปแวะเบิ้งสตาร์ได้อยู่น้ำอายอยู่ขอบคุณครับ สวัสดีครับ